สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มาพ้อกับฝาทองสองซาวนะครับ มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาทอดตั๊กแตนนะครับ กรอบกรอบหอมหอมมันมันนะครับ ขั้นตอนแรกก็เทน้ำมันลงไปก่อนครับพี่น้อง แล้วก็เทน้ำมันแล้วเช็กไฟครับ ให้ไฟมันร้อนจักหน่อยนะครับ ร้อนพอดีนะครับ อย่าให้มันร้อนหลายนะครับ ขั้นตอนแรกครับผม เช็กเบิ่งแล้วนะครับ น้ำมันได้ที่แล้วเราก็เอาตั๊กแตนเทลงครับ อันนี้คือว่าจำนวนตั๊กแตนกับน้ำมันก็พอดีกันนะครับ เทลงไปเลยครับ แล้วเราก็คนคนคนเบิ่งนะครับพี่น้อง พอเราเทตั๊กแตนลงไปจักหน่อย แล้วเราก็สามารถปรับไฟแรงขึ้นได้ครับ แต่ว่าก็ต้องคนอยู่ตลอดครับ ต้องเบิ่งเรื่อยเรื่อยครับ สังเกตครับ สังเกตที่ตัวมันนะครับ ถ้าแม่นมันได้ที่แล้วมันจะออกแดงแดงจักหน่อยนะครับ ออกแดงแดงจักหน่อย ต้องสังเกตเบิ่งดีดีครับ แล้วเราก็คนคนคนครับ บ่ยากครับ ทอดตั๊กแตนง่ายง่ายครับ กรอบกรอบหอมหอมมันมัน เราก็เบิ่งไปเรื่อยเรื่อยครับ เราเอาทัพพีนะครับ เขี่ยเขี่ยเขี่ยตัวมันเบิ่งว่ามันแข็งไป นั่นล่ะครับ ถ้ามันแข็งได้ที่แล้วก็คือมันกรอบแล้วล่ะครับนะ สีก็จะออกประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือใกล้แล้ว ใกล้สุกแล้ว เอาคนเบิ่งแล้ว เขี่ยเบิ่งแล้ว เริ่มสิแข็งแล้ว เราก็นั่นมาเทลงจานเลยครับ โอ๊ย แดงดีขนาดพี่น้อง เป็นตากินขนาด นี่ล่ะครับ สูตรทอดตั๊กแตนหอมหอมมันมันกรอบกรอบของเรา เสร็จแล้วก็ไปกินกันเลยครับ